ผ้าขาวกับผ้าดำอันไหนขายดีกว่ากัน เป็นสายรถแข่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับเน้นไปทางนี้ ในไอจี
เพราะอะไรถึงในไอจีเป็นสายนี้
ได้ไง
ในกองดูซิ
ได้
มีอะไรบ้างไหม
พี่
เปิดโชว์เผื่อใครเห็นแล้วเผื่อเขาจะมา
ได้
สายโหดทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วยังไงครับเสื้อพี่
เสื้อก็
โดดเด่นจัง
มีงานเก่า ตอนนี้ Iron Maiden ปี 1987ปี 1987ก็เป็นสแตม Chopper สแตมงานเก่า
ครับ
ย่อนี้ไม่มีทำนะ เก่า
แล้วเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย Everything by New สวัสดีฮะทุกคนพาเพื่อนๆมาที่ตลาดควายกลางเมืองคือชื่อตลาดควายนะฮะไม่ใช่ตลาดขายควายฮะเป็นตลาด local นะฮะของที่พัทยาตรงนี้คือพัทยาใต้นะฮะคือถนนเทพประสิทธิ์เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเดิน vlog กันนะฮะว่าที่นี่ เขาบอกว่าเป็นตลาดมือสองที่ค่อนข้างจะ ใหญ่นะฮะในโซนของพัทยาใต้เลยดูกันเลยนะ
Action!
ตลาดนี้จะเปิดประมาณ5 โมง นะฮะ โชคดีมากเลยวันนี้มาคือฝนไม่ตกคือตลาดนี้เปิดทุกวันนะฮะดูบรรยากาศก็ถือว่าโล่งดีนะฮะวันนี้ท้องฟ้าสดใสนะทุกคนดีมากมาก อันนี้ฮะอันนี้ก็เป็นพวกต้นซอย อุ้ยเขาก็จะมีเสื้อผ้ามือสองด้วยเนาะเป็นของผู้หญิงอุ้ยราคาคุณ30 บาท ชุดผู้หญิงชุดลำลอง ให้ดูคร่าวๆจ้ะ50 บาทค่ะคุณ
ส่วนตัวชอบอยู่แล้วครับสีขาว ชอบเสื้อขาว
อ่าฮะ
เวลา อยู่แขวนรวมกันเยอะๆมันรู้สึกสะอาดสบายตา
แล้วผ้าขาวกับผ้าดำอันไหนขายดีกว่ากัน
จริงๆผ้าดำก็ขายดีขายดีกว่าแต่ว่า ยอมขายผ้าขาวเพราะว่าชอบ
เขาชอบผ้าขาวมากกว่า
ใช่
ส่วนใหญ่ เสื้อในร้านเนี่ยเป็นไงฮะคือไปยกกระสอบหรือไปแบบคัด
ส่วนมากยกกระสอบครับพี่
อ๋อยกกระสอบมาเหรอ
ใช่
กระสอบเป็นไงบ้างอะกระสอบผ้าขาวป้ายอะไรอะ
ลูกล่าสุดอันนี้เปิดป้ายโกสตาร์ครับผ้าขาวล้วน
อ๋ อป้ายโคสตาก็ที่โกดังแถวในชนเหรอ
ใช่ครับโกดัง แหลมฉบัง
อ๋อโกดังแหลมฉบังอ๋อคุณ
ใช่
เราเคยไปที่ตลาดนินจาแล้วก็มี พ่อค้าบางโอ๊ตรู้จักบางโอ๊ตไหม บางโอ๊ตเขาก็แนะนำว่าถ้าสมมติจะไปถ่ายคอนเทนต์ก็ไปถ่ายที่โกดังนี้ก็ได้เพราะว่าเขาเป็นโกดังจาก USA ใช่ไหม
ใช่เขาเปิดกันตลอด ใช่
เดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะ walk ไปที่โกดังนี้เนาะนะเดี๋ยวจะพาทัวร์ร้านหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
ครับตัวนี้จะเป็นหัวกระสอบครับก็
อ่า
ตอนนี้เริ่มต้น80 บาทจะเป็นผ้าขาว
อ๋อ
ที่แช่แล้วครับแช่ไฮเตอร์มาทุกตัวแล้ว
อ๋ออันนี้คือทำความสะอาดหมดเรียบร้อย
ใช่ทำความสะอาดก่อนมาลงตลาดเรียบร้อย
อ่าฮะ
แล้วราคาไม่แพงครับส่วนมากก็เป็นหลักร้อย
อ๋อ กระสอบหนึ่งมีกี่ตัว
ประมาณ250ครับ
อ๋อ250ตัวอยากก็รู้ว่าการตั้งราคา คือยังไงบ้างอะสนุปปี้ตัวนี้เป็นไงบ้างทำไมถึง120
ก็มันการ์ตูนนะพี่มันก็ ลายส่วนมากที่เป็นลาย ในกระแสลายมันยังไงก็อัพราคาขึ้นมาจริงๆมันอาจจะขายได้แพงกว่านี้แหละคนอื่นขายอาจจะแพงกว่านี้แต่ว่า
อืม
เอาแบบขายง่าย
โดยส่วนใหญ่ในราวนี้ก็จะอยู่120 150 80 100เนาะ
ใช่ครับ
โดยประมาณแต่ ที่แขวนอยู่หลักเห็นมีหลัก แบบ
200
240เป็นมาเวล
มาเวลครับ
เพราะอะไรเพราะเป็นมาเวลอ่ะถึงต้องตั้ง240
ก็ใช่ด้วยครับแล้วก็ลายมันสวยมันก็ถูกผัก
อ่า โอเค แล้วทูผักก็
250
250ก็คือเป็นลายศิลปินยอดนิยมใช่ไหม
ใช่ครับประมาณในความนิยมในกระแสที่คนเล่น
อ่ะ อ๋อแล้วลายนี้ทำไมถึงตั้ง100เดียวเพราะมันสวยมาก
ก็คงประมาณแบบขายง่ายอะพี่
อ่าฮะ อันนี้ไซส์อะไร
ไซส์ M ครับ
อ๋อโอ้มีหน้าล่ะ
แต่
เพราะเป็นไซส์ M ด้วยไหม
ใช่อ่ะจริงๆจริงๆที่เขียน100อาจจะไม่เกี่ยวกับไซส์ตัวนี้
อ่า
ถ้าแบบ100ซื้อง่ายหาคล่องประมาณนี้
อันนี้ก็ถ้าสมมติว่าเป็นไซส์ L XL ก็อาจจะมีสิทธิ์เป็น150ได้ไหม
จริงๆก็ได้จริงๆไซส์นี้ก็150ได้เหมือนกันแต่ว่า
ก็ได้เนอะ เอออ่าฮะ
ถ้าเน้นง่ายก็
อ๋อเน้นง่ายโอ้แต่อันนี้เป็นลาย
เอาเท่านี้
art เนอะลายสวยเนอะแล้วก็มาดูข้างล่างอันนี้เป็น
เป็นรถแข่งอันนี้น่าจะเป็น NHRA
อ๋อ NHRA อันนี้มีลายหลังป่ะอ๋อมีลายหลังด้วย
เป็นหลังเป็นตารางทัวร์
ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นลำสอง
ใช่ครับน้ำสองของกระสอบจริงก็บางตัวก็60นี่ก็ ลายก็ไม่ได้ขี้เหร่นะบางตัวก็
ครับ หนึ่งกระสอบไซส์เป็นไงบ้าง
ไซส์อาจจะแล้วแต่ป้ายอะพี่
แล้วป้ายนี้ล่ะ
ป้ายนี้ไซส์กลางๆครับ L XL
ช่องทางอื่นมีไหมที่ขาย
มี IG ครับ
ไอจีอะไรนะขอดูหน่อยซิขอเดี๋ยวจะแอบเข้าไปส่อง
I ได้ จะเป็นสายรถสายเสื้อ NASCAR ส่วนมาก
สายรถแข่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับเน้นไปทางนี้ ใน IG
เพราะอะไรถึงในไอจีเป็นสายนี้
จริงๆแต่ก่อนเคยขายทุกแนวนะครับใน IG แต่ว่าแต่ก่อนขายทุกแนวแต่ว่าเอาเสื้อรถแข่ง
อ่าฮะ อืม
มาลงขายแล้วมันขายดีกว่าแนวอื่นก็เอามาตลอดเลย มันก็เลยกลายเป็นสายรถแข่งไปเลยพี่
อย่างนี้กว่าจะหาได้แต่ละตัวนี้คือยังไงอะกระสอบหนึ่งมีรถแข่งเหรอ
โอ้ในกระสอบนี้ออกน้อยมากครับจริงๆก็คือไปฟาร์มมาไปหาจับมา
ก็นี่นะสิ อ๋อไปหาจับมาต่อหนึ่ง
ใช่
โอ้ราคาเป็นยังไงจ๊ะไหนขอดูราคาสิ
ในไอจีก็ ไม่แพงครับหลักร้อย100 200ก็มีครับก็ไปถึงหลักพัน
อ๋อ
ถ้าเริ่มขายก็คง
คง
ไปหลายๆแนวก่อนก็อาจจะดีก็คงจะดีกว่า
เริ่มขายก็ให้ไปแบบหลากหลายก่อนแล้วค่อยมาดูว่า
อาจ
อะไรขายได้เยอะเยอะสุด แล้วค่อยๆเจาะจง
อาจ ใช่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
โอ้ส่วนใหญ่ตรงตลาดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าบ้านเสื้อผู้หญิงกันเยอะมากๆเลยนะ มาดูอีกหนึ่งร้าน โหร้านนี้เขาก็ ส่วนใหญ่เป็นแนวไหนฮะเสื้อวง
มันก็รวมๆนะฮะ
อ๋อรวมๆหลายหน้าผ้าอ่าฮะ
มีวงมีลายมันมีอะไรหมดแล้วก็ฟอนต์อะไรก็มีหมดนะ
อ๋อ ยกกระสอบ หรือคัดมาคะเนี่ย
คือยกครับมีแล้วก็อย่างหัวนี่ก็คือมีพวกพี่สาวก็อะไรก็ส่งมาอีกที งานพวกนี้จะเป็นงานโละเรื่องของเราเนี่ยแล้วก็จะมีงานลายมัน
อันนี้คือโลตัวละ100เหรออ๋อ 50
50 บาทเนี่ย
อ๋อนี่คือ
ฝั่งที่20แล้วข้างหลังเนี่ย100
อ๋อ โอเคนะทุกคนอันนี้ก็เมื่อกี้พี่ก็บอกว่าตรงเนี้ยคือเป็นงานโละ50 บาท เดี๋ยวมาดูงานโละกันนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้ตัวละ100ไม่เป็นงานหัวนะฮะ โอ้ ลายเดือดมากตายละขอความรู้หน่อยสิพี่ ส่วนงานไทยเป็นไงบ้างนะ
ก็คืองานไทยมันก็มีพวกแบรนด์แค่นี้ก็มีนี่ล็อกช้าง
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีล็อกอีเกิลอันนี้ก็คืองานไทยปกติแต่คือสกรีนมันชอบมันสวยเนี่ยอย่างถ้าเป็นงานพวกล็อกอีเกิลเนี่ยต่อปีก็คือวินเทจเขาก็เล่นกันแต่พวกงานเก่าไทยเก่าพวกนั้นเล่นกันอีกอย่าง
อ่า อ่า ทุกคนจ๋าสนใจก็แวบเข้าไปชมสินค้าได้นะ ส่วนใหญ่พวกนี้เป็นลายอะไรคะเนี่ย
ลายวงดนตรี
อ๋อเป็นลายวง อันนี้คือเป็นสายอะไรฮะ
Death Black ครับ
อ๋อ death metal แล้วก็ black อ๋อ black metal เหมือนกัน สายโหดทั้งนั้นเลยเนาะนี่เป็นปีอะไรนะพวกนี้เป็นปี2000กว่าเนาะราคายังไงบ้างพี่แต่ละตัว800
1,200ครับสองตัวนี้
1,200
900 900
900 900
800
อ๋อ800โอ้งานเดือดมาก ขออนุญาตกลางนะพี่นะ โอ้โห
หรือว่าลายอื่น
โอ้ คุณก็ เป็นลายมันเนาะ อันนี้ถือว่าเป็น ลายมันเนาะใช่ไหมลายมัน อันนี้เป็นงานอะไรฮะ งานยุโรป
ถ้าถามผมมันน่าจะเป็นในนี่ครับ น่าจะเป็นงานยุโรปแต่ไม่
bootleg
ทราบเหมือนกัน
อันเดินมาอีกหนึ่งร้านทุกคนอุ๊ยเห็นเสื้อกางเกงข้างในเดี๋ยวเข้าไปดูกันหน่อยนะไงบ้างพี่ร้านพี่
ตอนนี้ก็
สินค้าเป็นไงบ้างอ่ะ
ผมขาย บิ๊กอีอย่างเดียวเลย
อ่ะคุยหน่อยคุยหน่อย
ป้ายหนังช้างป้ายหนังช้าง
หนังช้าง
ป้ายหนังช้าง
อุ้ย แล้วหนังม้ากับหนังช้างไหนเก่ากว่ากัน
หนังม้าเขาจะแพงกว่า
อ๋อหนังม้าแพงกว่า
ใช่ใช่ใช่
อืม
เนี่ยอันนี้งานเก่าปี1980
แล้วไงครับตัวนี้ อ๋อ1980
ครับผมพวก
ครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เปิดอยู่1,500เอง
โอ้แหมอยากให้พี่ช่วยทวนเรื่องการดูแท้หรือปลอมยังไงบ้างอ่ะ
ก็โอเคเขามีพิมพ์มาแล้วเนี่ย
อ่ะฮะ
เขาพิมพ์วันเดือนปีเกิดไปแล้ว
โอเคนี่คือปี
เนี่ย 1980
อ๋อ1980มานี้เนาะ
ใช่ ใช่ก็จะเทคนิค
แล้วดูอะไรอีกครับแล้วตอก
ก็ดูเนี่ย
หมุด
มีเป๊กหลบเล็กเป๊กหลบ
ออกไปกลบ
แล้วก็แซก
อ๋อแตก
แซกสีส้ม
ฮะ
อันนี้เป็นใบดำ
อ๋อ
ป้ายเล็กป้ายเล็กไม่ใช่ป้ายใหญ่ถ้าเป็นป้ายใหญ่รุ่นใหม่เนี่ย
อืม อ่าฮะ
รุ่นใหม่จะเป็นแนวนี้ อันนี้ก็ป้ายเก่าเหมือนกันอันนี้ป้ายส้ม
ครับ
งานเก่ามีตัวนี้งานใหม่
อืมแต่พวกนี้เป็นงานเกือบ งานก็จะรุ่นออกใหม่ๆแล้วใช่ไหม
ใช่มันตามนี่มันเนี่ยเห็นปะอันนี้ป้ายใหญ่ป้ายใหญ่ก็คืองานใหม่
อัน นี้ไปใหญ่นี่ปีอะไรละ
อันนี้ปีใหม่แล้วปีรุ่นใหม่แล้ว
อ๋อครับ
งานใหม่งานใหม่กว่า
อ๋องานใหม่กว่า
ใช่ใช่
อ่าอ่า
นี่งานเก่ากว่า
อ๋องานเก่าแล้วพวกนี้คือเปิดราคายังไงครับเนี่ย
อันนี้ผมก็ขายถั่วๆไปเลยตัวละ1,500
อ๋อตัวละ1,500
แล้วไหนอันนี้ก็งานเก่าแต่สภาพดีกว่าตัวนี้เปิดอยู่4,000
อ๋อ ฮะ โอ
เนี่ยงาน้เก่าเหมือนกัน ถ้าเป็นกรุงเทพก็ราคาก็ไปเท่าตัวครับผม
ครับ
งานเก่าเหมือนกัน
อ๋อนี่ก็งานเก่า
ไป เล็ก
อ่าอันนี้คือ4,000
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้3,000 3,000อันนี้เป็นงานย้อนยุคงานทำย้อนยุค10 ปีไงฉลอง
อ๋อ110 ปี
110 ปีของ รีวายอ่ะ
แล้วยังไงครับเสื้อพี่
เสื้อก็
โดดเด่นจัง
อ่า ก็มีงานเก่า ตอนนี้ Iron Maiden
อ่า
ปี1987ปี1987ก็เป็นสแตมป์ Chopper สแตมป์งานเก่า
ครับ
ย่อนี้ไม่มีทำแล้วนะเก่า
แล้วเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้2,500
อ๋อ2,500
ตามสภาพ
แล้วไอ้
ผมเปิดตามสภาพมันอ่ะ
อ๋อตามสภาพโอ้อันนี้บางมุ้งมาก
อันนี้สภาพดีหน่อย ใช่ผ้ามุ้งอันนี้ผ้าดีนะผ้า
เอาพอดีอันนี้เท่ากันเหรอ
อันนี้ 3,500 ผ้าตัวนี้หายากกว่า
อ๋อ 3,500 ครับ
งานเก่ากว่า
อ๋อ
เป็นผ้าหายากกว่า
โอ้ โหบางมุ้ง
แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นี่นั่นน่ะมันไม่ใช่ผ้าอะไร50-50
ครับ
แต่ส่วนใหญ่คนเขาจะไปบ้า50-50ไปนะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นตัวเนี้ยนะสภาพนี้50-50ก็ต้อง7-8
อัน
พันอ่ะใช่ป่ะ
ครับ
ก็ต้องไปนั้นแล้วอ่ะ
แต่อันนี้คือเรียกว่าบางมุ้งสามเนื้อเหรอ
ใช่
อืม
ผ้ามุ้ง
โอเค
แต่ก็หายากแล้วผ้ามุ้งอ่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อย
อันนี้คือพี่ขายอยู่ที่ตลาดควายที่เดียว
ตลาดควายครับผม ครับผมวันพุธจนถึงวัน อาทิตย์ วันพุธจนถึงวันอาทิตย์
พุธถึงอาทิตย์
ใช่ใช่
นะก็ใคร
อาทิตย์หนึ่ง5 วันใช่
ก็แวะมา
ได้ได้
ดูได้นะกางเกงราคาถูก
ครับผม ใช่ใช่ถูกกว่ากรุงเทพ
ของ original ทุกตัว
ทุกอย่างถูกกว่ากรุงเทพครึ่งหนึ่งเลย
แล้วก็ ของแท้รับกัน โอเค
แน่นอนครับ
มาอีกหนึ่งร้านของตลาดควาย อันนี้คือร้านอะไรครับ
ร้านวินเทจ420 กระท่อมล็อกครับ
แนะนำตัวก่อน
ชื่อฟลุกครับผมฟลุกเรียกว่าฟลุกตลาดควายก็ได้ครับพี่
ตลาดควาย
ใช่ครับ
ยังไงบ้างครับเนี่ยคือในร้านก็ดูเป็นเสื้อวงเป็นส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ครับ เป็นทุกอย่างเลยพี่เป็นของวินเทจทุกอย่างเน้นว่าทุกอย่างตั้งแต่เสื้อผ้าหมวก เครื่องเงินทองเค
อืม
silver ทุกอย่างเลยพี่
อืม
เครื่องงาช้างเป็นของวินเทจทั้งหมด
แหม แต่ว่าเสื้อที่ใส่อยู่นี่เขาขายกันในเพจสักอย่างคือเสื้ออะไรเอ่ย
มันเป็นเสื้อพังพี่ เป็นพังปี
อ่าฮะ
90 พี่แต่ข้างหลังมันสวยจัดเลยพี่
อ๋อเหรอ เออ
มันแทบไม่มีใครมี
แต่ตัวอะไรเนี่ย
พักเป็นวงครับ ผมขายอยู่3,500ครับตัวนี้
ในพาทัวร์หน่อยตรงราวนี้คืออะไร
ได้ครับ อันนี้จะเป็นรวมๆกันครับ
ปุ๊บ
จะมีวงด้วยวินเทจด้วย แล้วก็เป็นสเวสเตอร์
อ๋อฮะ
เป็น hood อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ อย่างนี้เอเวนเจก็จะขายไม่แพงผมขายอยู่ประมาณ1,500ใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็ Noise X ราคาจะไม่แรง อันนี้เป็น งานใหม่นะพี่เป็น
อ๋อนี่เป็นงานใหม่ใช่
ใช่เป็นงานใหม่ผมก็ขายอยู่ประมาณ600 500
แต่งานใหม่เป็นไงบ้างอะเล่น
ซื้อสามารถ ดีครับ
เล่นกันมะ
เล่นครับ เพราะว่าสามารถจับต้องได้ทุกคนใช่ทำต่อได้ค่ะ
ทำต่อ ทำต่อได้เหรอ
ขายได้ถึงหลักพันนะพี่ เพราะว่ามันวงมันหายากไงพี่อย่างเงี้ยอย่างโน้ตเอ็กเขาซื้อไป500เขา700-800ได้ไงพี่
อ๋อ ครับ อ่า
สบายหน่อยไม่ตึงมือด้วยพี่แต่ตัวเนี้ย
อ๋อครับ ไม่ตึงมือ
จะแพง
เออตัวนี้อะไรอ่ะ
ตัวนี้ใน eBay อยู่ประมาณ3,000พี่ 3-4
อุ้ยแต่ว่า eBay ไปได้ไม่ได้
มันเป็นเรื่อยอะพี่
eBay ไม่ได้
ใช่ มันอิงตรงนั้นไม่ได้ไงพี่
eBay อ้างไม่ได้
แต่เดี๋ยวนี้ผมบอกเลยผมขายถูกพี่ดูราคาดิ1,900แต่ใน eBay มันแพงกว่านี้ไงคุณสามารถซื้อร้านผมได้นะ
อืมอืมอืม อันนี้เป็นของ Reebok เหรอ
ดีบอกใช่ครับพี่เป็นปี98เนี่ยพี่
ปีอะไรเนี่ย อ๋อ
ทัวร์ด้วยนี่คือเอาง่ายๆเลยในยุคนั้นเนี่ยถ้ากีฬาเอามาทำเนี่ย
สวยนะ อืมอืม
ต้องดังแน่นอน ต้องเป็นวงที่ค่อนข้างดีอะครับมีตะเข็บเดี่ยวด้วยพี่งานมันดีใช่ว่าถ้ายุคนั้นถ้ากีฬาเอามาทำเนี่ยจะเป็นวงที่ค่อนข้างมีชื่อหน่อยต้องดังในระดับหนึ่ง
โอ้ ตาราว อ๋ออ๋อ อ่าแล้วตัวเป็นไงบ้างมีตัวไหนที่แบบ
ผมอยากให้
เดือดเอ้ยตัวนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้คือซันตาน่าครับเป็น feel แรปทีพี่เป็นซันตาน่าสายเขียวเลยสีเขียวเหลืองแดงเนี่ยเป็นใบกัญชาพี่
อืม
ตัวนี้ถือว่าสุดของสายเขียวเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นฝ้าย official ของซันตาน่าเลยพี่
อันนี้เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้ผม เปิดจริงๆเปิด2,000แต่ถ้าใครมาต่อผมให้ลดให้ได้
เอาลดได้อ่ะเนาะ
ได้ครับพี่ ดูก่อนพี่ต่อกันได้ลายเส้นครบเลยดูข้างหลังข้างหลังสวยมาก
เอาสวย ข้างหลังเอาสวยนะฟอนต์ดีนะ
ใช่ครับ ใช่
อะไรน่ะ
อันนี้เป็นเจไดอ่ะพี่ป้ายมันบินแต่ป้ายเดิมเนี่ยมันน่าจะเป็นเบฟฟี่และเป็น single stick ด้วยพี่แล้วบล็อกเนี้ย
อ๋อเดียว
eBay ก็มีลงขายอยู่นะพี่แต่ร้านผมขายอยู่แค่ 2,500เล่นได้สวยสวย
อืม อู้ราคา อุ้ยแต่ลายสวยเนาะ
สวยพี่จ๋าเลย
ลายสวยลายสวย
ดูตัวข้างในดีกว่าพี่
อ่าฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรแล้วพี่ตัวมีตัวโหด
ไหนไหนให้ฟุกพาทัวร์
ได้ครับ bootleg ดีกว่าพี่ อันนี้เป็น Metallica พี่เป็น bootleg
Bootleg bootleg
90พี่ใช่ bootleg ใช่ครับพี่
ใช่ไหม bootleg bootleg ต้องอธิบายก่อนก็คืองาน
bootleg เป็นงานปลอมอยู่ในยุคนั้นแหละพี่คืองานเถื่อนนี่แหละคือเหมือนกับว่าสมัยก่อนเนี่ย
อ่า
ร้านเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ย official เวลาขายหมดเนี่ยจะมีคนมาทำขายหน้างานป้ายนี้คือราคาที่ผมทำใจขายเลยนะจริงๆแล้วมันต้องเกินนี้ผมมั่นใจว่าเกินแน่นอนตัวนี้สวยมาก
ครับ อ๋อ เออโอ้ย
นี่ครับเป็นเมทัลลิก้า
อันนี้คือ ทำในช่วงอะไรฮะ
เป็นปี 90 พี่ น่าจะปี 90 เป็นยุโรป
อ๋อยุโรปอุ้ยลายสวยเนาะ
90 ใช่ได้เป็น bootleg ตะเข็บ single stitch หมดเลยแต่ไม่มีข้างเดิมและพี่ดูหลังครบทุกอัลบั้ม
ครับ โอ้
ซึ่งตัวนี้ไม่น่าจะมีใครเห็นบ่อยนะผมมั่นใจพี่ลองดูว่าไม่คุ้นตาเลยใช่ไหม
ไม่คุณ
ไม่คุ้นพี่ดูครบเลยผมถึงเก็บไว้ไงพี่ราคานี้ใครชอบมาจีบผมนะผมไม่ลดแล้วนะแต่ผมให้ราคาตามที่บอกเลยลด
อ๋อ 7,700นะ
ใช่ครับ
อ่า
มั่นใจ
มาโอเค
งานเก็บผมเองพี่จริงๆมีในลาวอีกนะครับเป็นวินเทจหมดเลยลองเลื่อนชมดูได้
ไหนไหนในลาวเป็นอ๋อในลาวพวกนี้ก็จะดูเหมือนคอตื้นๆแล้วหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ปี 2000 ใช่ครับอันนี้จะมี
ปี2000 ละ
2,000 ทั้งหมดมี 90 ด้วยจะเป็นรีวงรีวายอะไรเงี้ยเป็นสายเบสสายอะไรผมก็จะมีหมดอันนี้สายเขียว
อ๋อ โอ้สวยสวยเนาะสวยเนาะ
สวยสายเขียว 90 พี่
โอ
เป็นยุโรป 90 พี่
้ย อันพวกนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ผมติดป้ายอยู่ที่ไหนนะจำไม่ได้
ไหนไหนเอาไม้สอยลงมาดิ
ได้ครับ ร้านผมมีของสายเขียวหลุดเยอะพี่ สายเขียวตอนนี้แพงเหมือนกันนะ
โอ้คอดีนะ
ออฟฟิศเลยพี่ยุโรปเห็นเมื่อกี้มอง
ท็อปฟิตเท่าไหร่เนี่ยอันนี้มีข้างแบบไม่มี
ตัวนี้เอาไป 1,500 พี่
อ๋อ1,500นะทุกคนอุ้ยมาเลยมาเลย
ใช่ครับ 1,500 สวย
ในกองดูซิดูซิมีอะไรบ้างไหม
ได้ พี่
เปิดโชว์เผื่อใครเห็นแล้วเผื่อเขาจะมา
ได้ ในกองก็หัวนะมีพวกปังปอนด้วยนะ
ปังปอนคืออะไรอ่ะ
การ์ตูนนะครับ
อันไหนเปิดทีละตัว
นี่ ปังปอนอันนี้นัชชา
หา
ซิมสัน
หา
ปังปอน
ปังปอน
การ์ตูนเก่าอันนี้ก็ไทยสัตว์ไปเก็บเดี่ยว90อันนี้วงเดฟหรือหนังสักอย่างนะพี่แต่ลายมันเดือดแล้วก็พวกวง
ฮะ ส่วนใหญ่เป็นไซส์เล็กหมดเลยเนาะ
ครับคล้ายๆกันที่ในนี้คล้ายๆกันก็เป็นพวกวงสายเขียวพีซอะไรเงี้ยปังปอนเป็น90นะพี่
เอาเข้ากัน ดูเล็กปังปอน นะฮะ
แล้วก็เป็นหนัง
อืม
เก่าอันนี้ก็พวก90ไปเก็บเดี่ยวเซิร์ฟเก่า ACDC Rolling Stone อันนี้วงฮิปฮอปอะไรสักอย่างแล้วก็มี overprint อันนี้ก็
ครับ
overprint สวย
อันนี้ไซส์อะไรอ่ะ
ไซส์เล็กพี่เสียดายไซส์ต้องรอเจ้าของจริงๆอะพี่ นี่ สวยมากพี่
โอ้ไซส์เล็กเนาะ
ใช่ครับ แล้ว2,000ต้น2,000ปี2,000ได้พี่
นี่งานยุโรปเหรอ
ใช่งานยุโรป
นี้เริ่มสะสมมากี่ปีแล้วครับฟุก
ผมขายมาตั้งแต่เด็กๆแล้วผมอยู่คลองหลอดด้วยตั้งแต่สมัยนู้นเลยคลองหลอดแล้วก็มีเก็บบ้างขายบ้าง
ครับ
แล้วก็ย้ายไปตลาดจีนตอนแรกๆแล้วก็ออกมาอยู่ตะวันนาอยู่หลายตลาดเลยครับผม
ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆเห็นแล้วอยากจะมาแบบสับราวสับกอง ยังไงบ้างฮะ
แนะนำมาได้เลยครับตอนนี้ร้านผมเปิดอยู่ที่ตลาดควายนะครับร้านกระท่อมล็อก420หรือว่าเคลิ้มสมาคมนะครับเปิดอยู่ที่ตลาดควายเทพประสิทธิ์พัทยาใต้ครับผมอยู่เป็นตลาดวินเทจของเก่าทุกอย่างเลยส่วนร้านผมนี่จะมีเสื้อผ้าวินเทจทั้งหมดแล้วก็เป็นพวกของเก่าของสะสมแล้วก็จะมีเครื่องดื่มกับดอกไม้มานั่งเป็นคาเฟ่เล็กๆบ้านๆยินดีต้อนรับอย่างมากเลยครับ
ติดตามในเพจอะไรเอ่ย
ของผมไม่มีเพจครับผมมีติดต่อได้ทางเฟซเลยนี่ครับกรกมลจันเรือง add มาตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคทุกคนอันนี้ก็ปิดร้านสุดท้ายละเพื่อนๆชอบ ก็แวะมานะที่นี่เปิดทุกวัน
ครับ
เนาะทุกวัน
ทุกวันครับ
นะก็จะมีของหลากหลายทั้งเสื้อผู้หญิงเสื้อของใช้เสื้อยืดนะก็ตามที่เราเสนอไป
ครับ
ถ้าชอบคลิปของนิวก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ลงมาแล้วคลิปหน้าจะพาไปไหนต้องติดตามวันนี้ไปละบ๊ายบาย